สวัสดีครับ ผมดอนะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ วันนี้เนี่ยเป็นคลิปอัปเดตสต็อกเดือนกรกฎาคมนะครับ วันที่ สี่ กรกฎาคมวันนี้ปี สองห้าหกห้า นะฮะ ก็ มีรถที่เข้ามาเยอะมาก แล้วก็รถน่าสนใจมากนะครับ เดือนนี้ทำให้รถเราเนี่ยบางคันต้องออกมาจอดข้างนอก เพราะว่าเราไม่มีที่จอดแล้วนะฮะ เดือนที่แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ช่วยแชร์ช่วยไลค์ นะฮะ แล้วก็ช่วยแนะนำลูกค้านะครับ หลายๆท่านเลยนะฮะ เพราะเดือนที่แล้วเนี่ยเราทะลุทะลุเป้าที่ต้องการเลย จนทำให้เราได้ไปเที่ยว นะ ซึ่งคลิปไปเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะตัดเสร็จเดือนไหน ก็แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ช่วยเหลือทางผมเนี่ยให้ขายรถได้ดี ได้ยอดดี ขอบคุณพนักงานทุกคน เพื่อนร่วมงานทุกคนของทางผมด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูรถกันเลยว่ามีคันไหนมาบ้างนะครับ อย่างแรกก็เป็นคันโปรดผมเองนะ ซึ่งเป็น Lexus นะครับ Lexus นะ เป็นสีขาวด้วยนะครับ ก็ คันนี้เราเพิ่งได้มานะฮะ ราคาก็อยู่ที่ สี่แสนกว่าบาท แต่ว่าราคาลงตัวยังไม่มี สิ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือล้อเดิมๆของเขากับไฟหน้าของเขาที่ไม่ต้องขัดอีกแล้ว กระจังหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ไฟหน้ากระจังหน้าสีสีที่เงาเงามาอยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ หลังคาหลังคาหลังคานะ หลังคา แบบนี้นะครับ ชอบมากนะฮะ ให้ดูภายในนิดนึงแล้วกันนะ ภายในในเอี่ยมมาก เอี่ยมมาก คือรถพร้อมใช้งานเลยนะฮะ แต่ราคาจริงๆยังไม่รู้ ถ้าใครอยากรู้ก็โทรหาพี่พันธ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์นะ โอเค ไฟท้ายอะไรเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ ก็แล้วก็มีนาวาร่านะ ทุกคนคงเห็นแล้วนาวาร่านะครับ มาใหม่ เดี๋ยวราคาจะพิเศษลงมาจะลดลงนะครับ ราคาจะลดลงนะครับ โอเค แล้วก็มี บี ที บี ที ที่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ ใส่โป่งมาใหม่ ใส่ล้อบวกยางใหม่เลยนะฮะ สี่เส้น ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามหนึ่งเจ็ดสาม ต้นๆเองนะ ปี สิบสอง นะครับ ก็ใครที่กำลังมองหารถกระบะชอบ บี ที เป็นทุนเดิมเนี่ย ขอเปิดปากพูดเลย จะไม่มีราคาแบบนี้อีกแล้ว เพราะตามสไตล์ของเรานะฮะ เราได้คันไหนมาถูกนะครับ หรือได้คันไหนมา เรามีช่องกำไรของเราอยู่ เราได้มาคันนี้เราได้มาถูก เราก็จะตั้งราคานี้ เราไม่ได้ไปสนใครว่าเฮ้ยได้มาถูกแต่เขาขายกันปีนี้ต้องขายราคาตรงนี้ไม่มีไม่มีสำหรับเรานะฮะ ซึ่งผมบอกไม่ได้ว่า จะมีมาอีกไหมราคานี้นะครับ ไปลุยกันต่อ Ford Ranger สามหกเจ็ด นะทุกคนคงเห็นกันแล้ว All New อันนี้รอปล่อยอย่างเดียว รอปล่อยอย่างเดียวซื้อสดไปแล้วนะ แล้วก็ อันนี้คุณคงเห็นคลิปไปเมื่อไม่นานนะแสนหกเจ็ดนะครับเกียร์ธรรมดาราคาลดลดลงแล้วนะครับ แล้วก็มาที่พวกพวกเบนซ์นะใครที่ชอบสายยุโรปเนี่ยนะฮะ ศูนย์สี่ หนึ่งคัน ศูนย์สาม หนึ่งคัน E Class หนึ่งคัน C Class หนึ่งคันนะครับ ฝาดำด้วยคันนี้ อันนี้เนี่ยรถเจ้าของเอามาขายเองเลยนะฮะซื้อสดหน้าเต็นท์เลยนะครับ แต่ใจผมเนี่ยถ้าเกิดอยากจะเริ่มเล่นเบนซ์นะต้องคันนี้ ต้องคันนี้ ฝาดำดูแลง่ายตัวเดียวกับคุณอมรรัตน์นะฮะสบายๆเลยนะทุกคนโอเคต่อไปก็ จะเป็นนี่ ปีสิบหกนะหน้าใหม่ขึ้นมาเห็นปะอันนั้นหน้าเก่าอันนี้หน้าใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับสามห้าเจ็ด นะปีสิบหกล้อหนึ่งชุดโป่งของใหม่นะครับอันนี้ซื้อมาให้หมดเลยนะครับแล้วก็มาอีกคันเป็นคันนี้นะฮะคันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบทุกคนรู้อยู่แล้ว เป็นลายพวกนี้นะครับ สวยมาก สองสามเจ็ด นะสำหรับคันนี้ สองสามเจ็ดเท่านั้น แล้วก็ Camry Camry ลดราคาแล้วนะครับเหลือสองแปดเจ็ดจากสามสิบสองอันนี้รอผลไฟแนนซ์อยู่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับ โอเคโอเคแล้วก็อันนี้ Cefiro ยังไม่ได้ตั้งราคานะฮะก็ใครสนใจก็มาเอานะครับมาเอาไป นะประมาณนี้แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้เนี่ยโฆษณายังไม่ได้ลง YouTube ยังไม่ได้พูดเลย Pajero สามจุดห้า คันนี้แล้วก็จะมีเบนซ์ตากลมนะแสนเก้าเจ็ดอันนี้รถทำใช้งานเลยนะอ่าอันนี้รถเขามีประวัติอยู่ที่ว่า ลูกค้าเก่าของผมเนี่ยนะครับ มาซื้อไปใช้สักพักก็เอามาเปลี่ยนอัพรุ่นขึ้นนะครับเขาได้ยศได้อะไรดีขึ้นเขาอัพรุ่นขึ้นเป็น อี สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ นะครับคันที่ผมแบบว่าเฮ้ย ยังไม่ไปสักทีอะไรเงี้ยจนคนนั้นมาเอาแล้วพอคันนั้นไปใช่ป่ะอีกคันเข้ามาคันสีดำโอ้ผมเห็นคันนั้นแล้วแบบ โอ้โหเอาจริงคันนั้นสีก็โอเคนะ แล้วสีดำเข้ามาก็มีลูกค้าเนี่ยยังไม่เจอเลยอยากจะเจอมากลูกค้าเอาหนึ่งสองสี่มาซึ่งยังไม่เจอแกเลยนะครับอยากเจอแกมากเห็นบอกมาจาก YouTube เหมือนกันนะครับก็อันนี้รถทำใช้งานทำพร้อมพร้อมเลยสำหรับคันนี้นะแสนเก้าเจ็ด แล้วก็อันนี้รถรถฝากขายนะ S Class นะครับ เอส สองแปดศูนย์นะฝากขายนะครับใครที่ชอบแบบนี้ตากลมอะไรอย่างเงี้ยเรามีเต็ม เรามีเยอะเหมือนกับเลโก้ นะครับถ้าใครอยากได้นะแต่มันจะเป็นเหมือนกล่องสุ่มเอาว่าคุณจะเจอสภาพแบบไหนกันนะครับถ้าสภาพดีหน่อยราคาจะสูงหรือสภาพดีหน่อยแต่ราคาได้มาถูกเราก็ขายราคาถูกลงนะครับ มีคันไหนน่าสนใจก็มีข้างในดีกว่าข้างในน่าสนใจจริง ข้างในเนี่ยขุมทรัพย์ผมเลย นะครับแล้วก็มีรีโว รีโวเนี่ยน้องผมสั่งไว้แต่น้องผมยังไม่มาเอาเลยนะฮะก็คือใครอยากได้ หลังคาแบบนี้ก็มาเอาไปเดี๋ยวคันนี้ถ้าเกิดคุณเอาสภาพแบบนี้เลยนะผมจะพิเศษให้คุณมากกว่านี้ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งอันนี้ Honda Jazz นะครับใครที่หารถเก๋งเล็กๆเนี่ยคันนี้เอาไปแสนสองเจ็ดพอนะครับแสนสองเจ็ดพอ มาดูกันต่อนะ แล้วก็มี Fortuner มาใหม่ อันนี้เป็นตัวท็อปเลยเป็นตัวท็อปขับสี่นะครับราคายังไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่ แล้วก็มีคามิโอมาเมื่อเช้านะฮะอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่คันนี้ผมกะจะดูก่อนว่าจะรีวิวดีไหมนะครับ อาจจะจัดโซนไว้ว่าอยู่ในรถราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับอันนี้คุณจะมาเห็นสภาพที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็สุดท้าย ของโปรดของผม ครูเซอร์นะครับกำลังเก็บช่วงล่างกันอยู่เลย เก็บช่วงล่างกับช่างที่ขโมยเค้กของพี่พันไปกินเมื่อวานนะครับเขาจะมานั่งกินกันวันนี้ตัวเองเอากลับไปกินกับเมียที่บ้าน นะฮะ โอเคเว้ย โอเคเว้ยไปกันต่อ ก็คือเมื่อวานอ่ะวันที่สามวันเกิดพี่พันนะครับ แล้วเราไปทะเลกัน โอ้โคตรมันเล่นบานาน่าโบ๊ทไปสองรอบนะครับนี่กินอย่างกระอาบ เอานี่กินอย่างกระอาบนี่คืออะไรวะเราไปชนไปชลบุรีไปจอมเทียนเคยเห็นจุดพักรถใช่ไหมที่สองข้างทางที่พักซื้อของอ่ะยังไม่ถึงจุดพักรถเลยพี่หนุ่ยครับพี่ผมเองกินน้ำเก๊กฮวยหมดไป หนึ่งกลมอ่ะ คือแกถ่ายรูปมาให้ดูว่าหมดแล้วนุช โคตรบ้าประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วนะพอรถส่วนใหญ่อ่ะฟรี ซี เอ็กซ์ สาม ไปหมดแล้วฟีด ซี เอ็กซ์ สาม รถที่อยากจะให้เห็นไปหมดแล้วนะฮะไปหมดแล้ว ก็มีประมาณนี้นะแล้วก็ อยากจะมาบอกเรื่องอาชีพ ที่จริงก็บอกหลายคลิปแหละ จะอยากจะมาบอกว่า เออตอนนี้อาชีพเนี่ยเขาเปิดกว้างมากขึ้นกว่าเดิมบางคนเนี่ยผมเข้าใจอาจจะเป็นคนรุ่น รุ่นที่แบบว่ารุ่นพ่อผมหรือรุ่นพี่รุ่นพี่ผมที่แบบรุ่นพี่มากๆหน่อยอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะทำอาชีพนี้ไม่สามารถออกรถได้แต่ว่าถ้าคุณมีเอกสารหรือมีอะไรที่ยืนยันให้เราเห็นว่าให้ทางไฟแนนซ์ดิเห็นว่าเฮ้ยรายได้คุณแน่นอนนะคุณจะออกรถคันไหนก็ได้นะครับ ขอโทษนะคุณอาจจะเป็นเป็นรุ่นเก่า นะอาจจะเป็นแบบว่าแคชเชียร์รุ่นเก่าที่เงินเดือนคุณเยอะแต่คุณชอบคิดไปว่าเฮ้ยเรามันเป็นแค่แคชเชียร์ตำแหน่งธรรมดาสำหรับคนสมัยก่อนแต่สมัยนี้เนี่ยไม่เกี่ยวแล้วสมัยนี้เขามองที่เครดิต คุณเป็นเด็กเสิร์ฟคุณเป็นแคชเชียร์คุณเป็นคนปีนตึกที่เช็ดกระจกอยู่ด้านบนแต่งานคุณเนี่ยมีความเสี่ยงสูงคุณได้รายได้เยอะใช่ไหมคุณได้รายได้เยอะ คุณเอาเงินเก็บเข้าบัญชีสิพอไฟแนนซ์เขาไปตรวจสอบปุ๊บเฮ้ย เขาปีนตึกเช็ดกระจกงี้นะความเสี่ยงสูงซึ่งรายได้ก็ต้องเยอะอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติหรือรายได้น้อยผมไม่รู้ แต่ที่ผมได้ยินมาคือรายได้เยอะ นะครับคุณก็เอามาให้ไฟแนนซ์ดูว่าเอ้ยผมมีเงินเข้าทุกเดือนนะ อาชีพผมเนี่ยความเสี่ยงเยอะ ผมเลยมีรายได้เยอะแล้วผมดันอยู่ห้องเช่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบซื้อโทรศัพท์หรืออะไรใหม่ๆแบบเด็กยุคผมไฟแนนซ์ก็จะมองว่าโอเครายได้คุณ ดีนะรายได้คุณมาตรฐานนะคุณทำงานมาเยอะจนระดับเซียนแล้ว เขาก็จะให้คุณผ่าน นะครับแต่ถ้าคุณ อันนี้ผมยกตัวอย่างอาชีพที่คนที่คุณคิดว่าคุณ ไม่สามารถจัดได้ไม่พอ คุณยังเป็นหนี้สินชาวบ้านเขาไม่จ่าย คุณยัง อะไรอ่ะคุณยังไม่มีเงินไม่ยอมเก็บเงินคุณยังไม่เปิดบัญชีอย่างเงี้ยใครเขาจะไปให้คุณผ่านผมยกยกยกตำแหน่งอาชีพหนึ่งนี้แล้วกัน อย่างเช่น ช่างช่างรายวันเนี่ยที่คิดว่าตัวเองไม่ผ่านเนี่ยอย่างแรกเลยคุณเป็นช่างคนเขาจะดูแลเฮ้ยเป็นรายวันเสี่ยงที่จะแบบว่าไม่ส่งค่ารถหรือว่า หนีไปง่ายๆโดยที่ไม่ส่งเงี้ยแล้วคุณไม่เปิดบุ๊กแบงค์ไม่เปิดบัญชีธนาคารอีก เขาจะตรวจสอบที่ไหน หรือเปิดบัญชีธนาคารแต่ไม่ยอมเอาเงินเข้าไปเขาก็ตรวจสอบไม่ได้นี่คือเหตุผลที่ทำให้คุณไม่ผ่าน นะครับ แล้วไม่พอคุณดันเคยไปค้ำรถให้คนอื่นเขาอีกคนที่คนที่เขาเช็คเนี่ยหรือว่าคนที่ซื้อรถไปเนี่ย ดันส่งไม่ดีทำให้พ่วงมาถึงคุณแต่ไอ้ตรงค้ำรถเนี่ยตอนเนี้ยมันรู้สึกว่าจะจะไม่ค่อยเช็คเท่าไหร่นะสำหรับที่ของผมนะแต่นี้ผมพูดถึงสมัยก่อน นะฮะว่าเมื่อก่อนคนค้ำเนี่ยเช็คหนักมากแต่ตอนเนี้ย ไม่เท่าไหร่ละ บางคนค้ำรถให้ แล้วคนเจ้าของรถเนี่ยไม่ส่ง จัดผ่านก็เริ่มเยอะแล้วตอนนี้แต่ผมยกตัวอย่างอาชีพให้นะที่แบบว่าไม่ผ่านเพราะอะไรนะครับ ประมาณนี้ นะก็ ก็ถ้าคุณสามารถส่งได้โดยที่ไม่กระทบชาวบ้านเขาไม่กระทบครอบครัวคุณนะนะ คุณก็สามารถเลือกได้ทุกคันเลยนะครับ แล้วก็ขอเตือนอีกแล้วก็อยากเตือนทุกคลิปก็คือแอปยืมเงินเนี่ยสำคัญมาก ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่ว่าถ้าใครดูเนี่ย ก็ไปเตือนเพื่อนๆหน่อยแล้วกันว่า จะกดยืมเงินเนี่ยคุณคิดก่อน นะครับเพราะว่ามันมีผลทางธุรกรรมของคุณ คุณอาจจะเคยกู้เงินได้ประมาณสิบล้านร้อยล้านแต่ถ้าคุณกดพวกนี้ไปบ่อยๆเนี่ย จากที่กู้ได้เยอะอาจจะกู้ไม่ได้เลยหรืออาจจะเหลือแค่ สองแสน สามแสน นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คงไม่มีใครอยากจะบอกเพราะเป็นผลกระทบทางอาชีพ ผลกระทบต่อหน้าตาแต่ผมไม่ใช่คนดังไม่ใช่คนมีชื่อเสียงอะไรทั้งนั้น ผมก็แค่คนคนหนึ่งที่พอจะมีความรู้บ้างเรื่องไฟแนนซ์เรื่องรถมาบอกกับคุณคุณไม่จำเป็นจะต้องซื้อรถกับผมหรอกนะครับ คุณแค่เอาอันนี้ไว้เก็บเป็นความรู้แล้วไปซื้อแถวบ้านหรือไปซื้ออะไรก็ได้แถวไหนก็ได้นะแค่แบบบอกต่อๆกันไปว่าจะกดเนี่ยไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าแอปไม่ดีแต่กดไปครั้งหนึ่งอ่ะมันเกิดธุรกรรมขึ้นก่อนจะกดก็คิดคิดกันหน่อย หรือว่าไม่รู้อะไรจริงๆก็โทรหาคุณอมรรัตน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด ได้นะประมาณนี้ อัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ ระบบการแลกรถยังรับแลกเหมือนเดิมถ่ายรูปส่งมาให้ดูว่าโอเคไหมนะฮะหรือว่าจะขับมาที่เต็นท์เลยก็ได้นะครับอันนี้รู้สึกว่ายังพลาดไปคันหนึ่งนะเนี่ยเอาผ่านนะฮะก็ถือว่าเป็นรถโปรดของผม ด้านนี้แม่งไม่ไฟฟ้านี่วะด้านนี้ไม่ไฟฟ้า ถ้าจะปิดก็ ปุ่มปิดอยู่ตรงนู้น ด้านใน เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ยังเปิดไฟฟ้าอยู่นะ แต่ว่าผมจะบอกหน่อยอย่าทำแบบผมนะ มันพื้นอยู่อย่างนี้อยู่ใช่ไหมแล้วคุณไปเปิดไฟฟ้าเงี้ยมันจะทำให้ ต้องใช้กำลังมากขึ้นอ่ะ นะครับต้องจอดไว้ปกติก่อนนะแต่อันนี้ผมพลาดเองนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดต สุดท้ายของน้องนุชใช่ไหมฮะ นะก็น้องนุชนะฮะก็จะ ไปตามหาความฝันใหม่นะฮะก็ถือว่ามาช่วยงานพี่ได้เยอะ นะครับก็ถือว่าน้องนุชทำให้ผมได้มีรถสปอร์ตขับในอนาคตแน่นอนนะฮะแล้วก็ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้นก็ผมก็ขอบอกหน่อยแล้วกันนะฮะอันนี้ไม่ต้องไม่ได้ต้องการคอมเมนต์ขอบคุณคอมเมนต์ชื่นชมอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้ไม่ได้เป็นคอนเทนต์ด้วยซ้ำนะคือมันเป็นอย่างนี้เว้ยขอพูดหน่อยนะคือตอนที่ทุกคนยังอยู่กับเราเนี่ยผมว่าทุกที่แม่งทำได้หมดคือการดูแลเขา เพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีแต่ตอนเขาออกไปเนี่ย มันมีไม่กี่ที่หรอกเว้ยเขาจะว่าที่จะดูแลพวกเขาได้หรืออย่างน้อยให้อะไรสักอย่างให้เขาไปสามารถประกอบอาชีพได้ ไม่ใช่ว่าเขาไปแล้วเนี่ย เราจะเตะส่งเขาไปเลยนะพอเขาออกไปเนี่ยคุณแม่งไม่ได้ให้อะไรเขาเลยไม่ได้ให้ความแบบว่าเหมือนปลดเกษียณของเขาเลย อย่างของเราเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่กับที่นี่ปีสองปีหรือกี่ปีสำหรับเราถ้าเขาไปเนี่ยคือการปลดเกษียณหมด ทุกคนจะได้เครื่องมือเพื่อไปทำมาหากินเพื่อคุณไม่สามารถหา อาชีพหลักได้อย่างน้อยคุณยังมีอาชีพรองคนเรามันต้องมีสองอาชีพเว้ยอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของที่ไหนก็ตามนะครับ คุณลองคิดดูดิ เขาทำให้คุณรวยทำให้ขายครีมให้คุณได้เยอะจนคุณออก Lamborghini ออกหลายๆอย่างได้แต่ตอนเขาจากไปเนี่ย เขาเกษียณไปเนี่ย คุณให้อะไรเขาด้วยไหม บางคนอาจจะให้เงินแสนสองแสนนะครับแต่ผมว่าเราควรให้อะไรที่เขาสามารถไปอยู่ได้ยาวมากกว่านั้น นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ผมก็เป็นคนที่พูดดราม่าชมคนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเรื่องด่าเนี่ยไว้ใจผมได้เลยก็วันนี้ประมาณนี้ ใครอยากได้รถคันไหนก็ขอให้บอกนะครับคุณไม่ต้องอาย ผมก็เหมือนกันว่าผมก็มีรถที่อยากได้ในใจแล้วแม่งเป็นรถที่โคตรแบบโคตรเปลืองอะนะครับแต่ทำไงได้ก็คนมันชอบไปแล้วก็ประมาณนี้อยากได้คันไหนมาคุณไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน นะครับ มาดูกันก็ เนี่ยครับก็สำหรับผมแม่งก็เยอะขึ้นนะฮะ ก็คิดว่าจะพัฒนาต่อไป แล้วก็สาขาที่สองเนี่ย เราจะไปจบรถกันที่ไหนรู้ป่ะ เราจะจบรถกันริมคลองเว้ยสาขาที่สองของเราอีกไม่นานนะครับ เราจะไปเปิดสาขาริมคลอง นั่งจบกันบรรยากาศชิลๆสบายๆแล้วก็ดูด รอเล่นอันนี้ต้องเซ็นเซอร์ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเจอกันนะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ